ความผูกพันเป็นสิ่งงดงาม แต่เมื่อกาลเวลามาถึงหวังว่าพวกเจ้าจะยึดมั่นได้
สมน้ำหน้าเอาไปซะไอ้ลิงเตือน
ไม่ได้เจอกันนาน เจ้าดูงดงามมากขึ้นนัก
ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่นางก็เป็นน้องสาวแล้วนะ
แค่น้องสาวปลอมๆนี่เพคะเจ้าพี่
จะบอกอะไรให้ ถ้าไม่สบายใจก็ไม่ต้องมาอยู่
เจ้าเป็นใคร
เราจะอยู่ที่นี่ยันแก่เลย มีปัญหาอะไรปะ
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสัตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์
เพทาย
ขันแก้วนพเก้า